ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and A-Level หนังสือพร้อมแถมฟรีคอร์สเรียนไม่มีวันหมดอายุจากครูพี่วัน
เก็งตรงหลายจุด
ออกเหมือนที่พี่วันสอนเป๊ะ
ช่วยชีวิตไว้เยอะ
ออกตรงเหมือนที่ติว
กราบครูพี่วันเลยค่ะ ดี
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and A-Level
Tense คู่แบบที่3นะคะจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่พร้อมกันค่ะ แต่เป็นไม่พร้อมกันในอนาคตนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 จะเป็น tense คู่ในอดีตทั้ง 2 อันเลยถูกไหมคะเราใช้ past con กับ past sim เราใช้ past perfect กับ past sim อันนั้นแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 จะใช้อดีตคู่กับอดีต แต่ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกันในอนาคต เราจะใช้ tense อะไรอ่ะมาดูกันค่ะนะคะแน่นอนค่ะเกิดขึ้นไม่พร้อมกันในอนาคต ก็ต้องใช้โครงสร้างที่เป็นอนาคต โดยโครงสร้างอนาคตที่เราใช้คือ future perfect ค่ะ เขียนเลยค่ะนะคะเราใช้โครงสร้างที่เป็น future perfect ค่ะนะคะทุกคนหาตอบพี่วันหน่อย future perfect โครงสร้างว่าไงคะแน่นอนค่ะ future ต้องมีอะไรมาก่อนลูก ต้องมี will มาก่อนนะฮะแล้ว perfect ต้องมีอะไรลูก ต้องมี verb to have แล้วก็ verb ช่องอะไร ช่องที่ 3 นั่นเองนะฮะ verb to have verb ที่ 3 นี่คือโครงสร้าง future perfect นะคะแต่ความประหลาดของตระกูลอนาคตก็คือ เขาจะไม่ใช้อนาคตกับอนาคตนะ แต่เขาจะใช้ future กับ present ปัจจุบันแทนค่ะ อันนี้คือจุดสำคัญแล้วนะคะเพราะว่าจะไม่เหมือนกับตัวอดีต อดีตใช้คู่อดีต อดีตใช้คู่กับอดีต แต่ถ้าเกิดเป็น future อนาคตจะใช้คู่กับปัจจุบัน present ค่ะนะคะให้เดา present ตรงนี้เป็น present อะไรดี เป็น present simple ค่ะ เป็น present simple ค่ะนะคะทีนี้ present sim ก็ง่ายๆค่ะ ประธานบวกช่องอะไรลูก ประธานบวกช่องที่1นะประธานบวกช่องที่ 1 อันนี้คือโครงสร้างของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกันในอนาคตนั่นเอง อย่าลืมนะฮะ อดีตใช้คู่กับอดีต ไปดูมาว่าเป็นอดีตแบบไหนพร้อมไม่พร้อมกันขัดจังหวะแทรกนะฮะไปดูมานะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นอนาคตเราจะใช้อนาคตกับปัจจุบันใช้ future perfect กับ present sim นั่นเองค่ะนะฮะอ่ะมาดูกัน ทุกคนค่ะจุดสังเกตค่ะคำเชื่อมที่จะเป็นจุดสังเกตก็คือคำว่า before กับ by the time เหมือนกันนะฮะอ่ะไฮไลท์นิดนึงนะฮะจุดสังเกตจะอยู่ที่คำว่า before กับ by the time หนูจำได้ไหม before กับ by the time แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรลูกแปลว่าก่อนค่ะนะ before กับ by the time แปลว่าก่อนเหมือนกันนะฮะแปลว่าก่อนเหมือนกัน ฉะนั้นใช้เป็นไงลูกใช้เหมือนกันเลยนะฮะใช้เหมือนกันเลยนะฮะลองฟังตัวอย่างพี่วันดู เพื่อนบอกว่าก่อนพี่วันเนี่ยจะไปกินข้าว ก่อนพี่วันจะไปกินข้าว ก็คือไปหรือยังไม่ไป ยังไม่ได้ไปก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหรือเกิดหลังเหตุการณ์ที่เกิดหลังนะคะหนูจำค่ะเหตุการณ์ที่เกิดทีหลังนะคะเราต้องใช้พวก simple อีน้องเปิ้ลให้หมด แต่รอบนี้เราใช้คู่กับอนาคต เราไม่ได้ใช้ future simple แต่เราใช้ present simple เขียนค่ะ ฉะนั้นหลัง before นะคะจะต้องเป็น present sim ค่ะ present sim ค่ะนะคะนะคะก่อนที่พี่วานจะไปกินข้าว ก็คือยังไม่ได้ไปนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นระดับที่2นะคะก่อนจะไปกินข้าว พี่วันต้องทำบางอย่างตรงเนี้ยต้องทำบางอย่างตรงเนี้ยให้เสร็จก่อนนะต้องทำบางอย่างตรงนี้ให้เสร็จก่อนและเหตุการณ์ที่เสร็จก่อนก็ต้องเสร็จแบบสมบูรณ์ สมบูรณ์ต้องเป็น perfect แล้วอะไรใช้คู่กับ present ก็ต้องเป็น future perfect ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเสร็จก่อน เสร็จเป็นลำดับที่ 1 ตรงนี้ต้องเป็น future perfect เขียนเลยค่ะfuture perfect ค่ะเนี่ยโน้ตเลยค่ะเนี่ยฮะทุกคนเข้าใจไหมเอ่ยนะเข้าใจไหมฮะฉะนั้นทุกคนหาลองนึกตัวอย่างตามพี่วันเลยค่ะนะฮะอ่ะพี่วันขอดูคำว่า by the time เพราะ by the time ก็คิดเหมือน before เลย by the time คิดเหมือน before เลยเพราะอะไรความหมายเหมือนกันนะคะก่อนที่พี่วันจะทำสิ่งนี้ ก่อนที่พี่วันจะทำสิ่งนี้ ก็คือยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไงลูกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง เป็นระดับที่ 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังต้องเป็นอะไรต้องเป็นตระกูล simple ให้หมด ในรอบนี้เราใช้ present sim ค่ะ เราใช้ present sim ค่ะ ก่อนจะทำสิ่งนี้ก็คือยังไม่ได้ทำนะฮะก่อนที่พี่วานจะเข้านอน ยังไม่ได้เข้านะ พี่วานจะต้องเป็นไง จะต้องตรวจการบ้านให้เสร็จก่อน แล้วก็ต้องตรวจการบ้านให้เสร็จก่อน เสร็จแบบสมบูรณ์เลยนะ เหตุการณ์ที่เกิดก่อน เกิดเป็นลำดับที่ 1 ตรงนี้ต้องใช้ตระกูล perfect และณที่นี้เราใช้อะไรลูกใช้ future perfect นั่นเองค่ะ เข้าใจยังเข้าใจยังนะคะฉะนั้นทุกคนหาตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ หลังคำว่า before กับคำว่า by the time ต้องเป็น present sim ก่อนจะทำสิ่งนี้ยังไม่ได้ทำเหตุการณ์ที่เกิดหลัง จะต้องทำอีกเหตุการณ์หนึ่งให้เสร็จก่อน เสร็จก่อน เสร็จสมบูรณ์ต้องเป็น future perfect นั่นเองค่ะอ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่มันยกมาให้ ทุกคนค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ เห็นคำว่า before นึกออกไหมคะไฮไลท์เลยค่ะ before แปลว่าก่อน ก่อนที่พวกเรานะฮะ ก่อนที่พวกเรานะฮะจะไปถึงโรงหนัง ก็คือถึงหรือยังไม่ถึง ยังไม่ได้ถึง อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังต้องใช้ present simple ประธานบวกหนึ่งถูกแล้ว ก่อนที่พวกเราจะไปถึงโรงหนังนั้น เกิดอะไรขึ้นคะ การแสดงคงได้เริ่มแสดงไปแล้ว คงเริ่มต้นการแสดงไปแล้ว แสดงว่าเหตุการณ์ที่บอกว่าการแสดงได้เริ่มไปแล้ว ได้เริ่มไปก่อนที่เราจะไปถึงด้วยซ้ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คืออะไรรู้ทุกคน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คือเป็นเหตุการณ์นี้เลยค่ะ การแสดงคงได้เริ่มแสดงไปแล้ว เริ่มแสดงก่อนที่เราจะไปถึง แสดงว่าเหตุการณ์ที่เราไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดหลังต้องเป็น present sim เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน การแสดงเริ่มต้นไปก่อนแล้ว อันนี้ต้องเป็น future per อะไรลูก future perfect will have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 นั่นเอง โอเคไหมฮะ อ่ะ ตัวอย่างที่ 2 ทุกคนหาตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เช่นเพื่อนบอกว่า by the time เหมือนเดิมแหละทุกคนหา by the time แปลว่าอะไรลูก แปลว่าก่อน ก่อนนะคะเขาบอกว่าอะไรทุกคนเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ก็คืออ่านหรือยังไม่ได้อ่าน ยังไม่ได้อ่าน อันนี้ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือก่อนหรือหลังคะเหตุการณ์ที่เกิดหลังค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดหลังต้องใช้ present sim ประธานบวก verb ช่องที่1เนี่ยไหมคะก่อนที่คุณจะได้อ่านจดหมายนี้ เป็นไงคะ ก็ต้องมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อน แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว นั่นก็คือฉันคงจะได้จากเธอไปแล้ว ฉันคงจะได้หายไปแล้ว left มาจากคำว่าอะไรลูกมาจากคำว่า leave ค่ะ leave ผ่านว่าไงลูก leave left left นะฮะก่อนที่คุณจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ฉันก็คงออกไปแล้วจากเธอไปแล้ว ความหมายก็คือฉันก็คงจะต้องเป็นไงลูก ฉันก็คงจะต้องจากเธอก่อนที่เธอจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้นั่นเองนะคะอ่ะนี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกันของฝั่งอนาคตนั่นเองนะคะทีนี้คนหาเพื่อนะคะพิสูจน์ความเข้าใจของเรานะคะเดี๋ยวเรามาสรุปด้วยแบบฝึกหัดนิดหนึ่งทุกคนหาอ่ะเรามาสรุปตั้งแต่ต้นเลยนะ ตั้งแต่ไอตระกูล past เลยมีอะไรบ้างทุกคน1ค่ะ อ่ะอันที่1ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบขัดจังหวะ ขัดจังหวะ ขัดจังหวะเป็นยังไงทุกคนขัดจังหวะ จุดสังเกตคือคำว่าอะไร while กับอะไร while กับคำว่า as ถูกไหมฮะ while กับคำว่า as โน้ตเลยค่ะ while กับคำว่า as สองคำนี้ความหมายเหมือนกันแปลว่าในขณะที่พี่วันกำลังสอน นะนะคะเพื่อนกำลังสอนโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาถูกไหมฮะกำลังสอนต้องเป็น past con นะกำลังสอนเป็น past con past con อ่ะโน้ตนิดนึง past con นะฮะ เป็น past con นะฮะอ่ะโน้ตนิดนึงอันนี้เป็น past con นะฮะในขณะที่เพื่อนกำลังสอนยังสอนไม่เสร็จเลย โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา ดังขึ้นมาดังทีหลัง ต้องเป็น past sim ค่ะถูกต้องค่ะ เป็น past sim หนูสังเกตเห็นไหมว่าเขาใช้ past คู่กับ past เห็นไหม past คู่กับ past และตรงนี้ต้องระวังให้ดีค่ะนะคะเพราะว่าข้อสอบอาจจะแกงหนูได้ ข้อสอบอาจจะแกงหนูได้เพราะอะไรทุกคนเขาอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน คืออะไร ในขณะที่พี่วันกำลังสอน นะคะทวนนิดนึงฮะในขณะที่พี่วันกำลังสอนนะคะนักเรียนก็กำลังจด อันนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ถ้าเกิดขึ้นพร้อมๆกัน เราใช้ tense อะไรลูก เราใช้ past con ทั้งสองฝั่งเลย ถูกไหมฮะ เราใช้ past con ทั้งสองฝั่งเลย จะเห็นได้ว่าถ้าอดีตก็ต้องใช้คู่กับอดีต past con past sim past con past con อดีตใช้คู่กับอดีต อันนี้คือแบบที่1โอเคไหมฮะ นี่คือแบบที่1เนี่ยนะฮะอ่ะมาสรุปแบบที่ 2 กัน มาสรุปแบบที่ 2 กันเนี่ยฮะ แบบที่ 2 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมหรือไม่พร้อม ไม่พร้อมกันในอดีตค่ะ ไม่พร้อมในอดีตค่ะ เพื่อนเขียนว่าไม่พร้อม ในอดีตนะ ไม่พร้อมในอดีตนะคะ จุดสังเกตสังเกตตรงคำว่าอะไร สังเกตตรงคำว่า after ค่ะ สังเกตตรงคำว่า after ค่ะ after แปลว่าก่อนหรือหลัง แปลว่าหลังค่ะ แปลว่าหลังค่ะ เขียนสวยๆเลยนะคะ จะได้มีสรุปไว้นะคะ after แปลว่าหลังค่ะ ความหมายก็คือหลังจากที่ฉันทำเหตุการณ์นี้เสร็จ ฉันถึงจะไปทำอีกเหตุการณ์หนึ่ง โอเคไหมฮะ หลังจากที่ฉันทำเหตุการณ์นี้เสร็จ อันนี้ต้องเสร็จก่อน หลังจากที่ทำอันนี้เสร็จ ถ้าเสร็จต้องเป็นอะไร ต้องเป็นตระกูล perfect เสร็จสมบูรณ์ ฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้ past อะไรลูก past perfect ค่ะ ต้องใช้ past perfect ค่ะ โน้ตเลยค่ะ เนี่ยฮะ นะฮะหลังจากฉันทำสิ่งนี้เสร็จ เสร็จสมบูรณ์คือ past perfect นะฮะ ฉันถึงจะไปทำอีกเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเป็นการที่เกิดหลัง เกิดหลังคือ past อะไรเสมอเลย past sim ค่ะ ง่ายๆเป็น past sim เลย โอเคไหมฮะ โดยที่โครงสร้างนี้อาจจะแกงหนูได้ เพราะเขาอาจจะเปลี่ยนคำเชื่อมเป็นคำว่าอะไรลูก อาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่า before ได้ before หรือ by the time ได้ ตรงนี้ทุกคนโน้ตนะคะ before กับ by the time เหมือนกันนะ แปลว่าอะไรลูก แปลว่าก่อนเหมือนกัน before กับ by the time นะ แปลว่าก่อนเหมือนกันนะฮะค่อยๆวิเคราะห์ค่ะทุกคน เขาบอกว่าก่อนที่ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จก่อน เห็นไหมฮะ ก่อนที่ฉันจะทำสิ่งนี้ก็คือยังไม่ได้ทำ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดหลัง เกิดหลังต้องเป็นอะไรเสมอเลย เป็น past sim นะฮะ ก่อนจะทำสิ่งนี้ก็คือยังไม่ได้ทำ จะต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อน เสร็จก่อนก็ต้องเป็น past อะไรลูก past perfect past perfect เนี่ยฮะ ประมาณนี้เนี่ยฮะ อ่ะ จบอันที่ 2 ไม่พร้อมในอดีตนะฮะ มีไม่พร้อมในอดีตก็ต้องมีไม่พร้อมในอะไรลูก ในอนาคตค่ะเรามาสรุปไม่พร้อมในอนาคตค่ะ ไม่พร้อมในอนาคตค่ะ นะฮะ ไม่พร้อมในอนาคตใช้อย่างไรทุกคน ไม่พร้อมในอนาคตเราใช้อย่างไรนะฮะ แน่นอนจุดสังเกตของเราจะอยู่ที่คำว่า before กับ by the time ค่ะเพื่อนเขียนข้างล่างนะ before กับ by the time นะ before กับ by the time แต่ว่าตรงนี้ทุกคนหาตรงนี้นะเราต้องวิเคราะห์ให้ดีว่านะคะพอเป็นอนาคตปุ๊บอนาคตไม่ได้ใช้คู่กับอนาคต แต่อนาคตใช้คู่กับ present ถูกไหมฮะอ่ะมาดูความหมายกัน เขาบอกว่านะคะbefore กับ by the time แปลว่าก่อนเหมือนกันถูกไหมลูกนะคะก่อนที่ฉันจะทำสิ่งนี้ ก็คือทำหรือยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำถ้ายังไม่ได้ทำต้องเป็นตระกูล simple แต่เราต้องใช้เป็น future simple หรือต้องเป็น present simple คะต้องเป็น present simple ค่ะก่อนจะทำสิ่งนี้ present sim นะคะก่อนจะทำสิ่งนี้ เราจะต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จก่อน เหตุการณ์ที่เสร็จก่อนตรงนี้ เหตุการณ์ที่เสร็จก่อนตรงนี้ ต้องเป็น future อะไร future perfect future perfect โอเคไหมฮะ ก่อนจะไปทำสิ่งนี้ ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จก่อน จะต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จก่อน สิ่งที่เสร็จก่อนต้องเป็น future อะไรลูก future perfect นะฮะอ่ะสรุปทุกคนไฮไลท์นิดนึงค่ะ อดีตใช้คู่กับอดีตนะฮะ อดีตใช้คู่กับอดีตนะฮะ แต่ถ้าเป็นอนาคตจะใช้คู่กับ present นะฮะ อ่ะ เรามาลองสรุปด้วยแบบฝึกหัดทั้ง 5 ข้อกันค่ะนะฮะมาข้อที่ 1 ทุกคนค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะเขาบอกว่าเวลาเราดูทุกคนดูคำเชื่อมค่ะ as ค่ะ as ว่าในขณะที่พวกเรานะฮะเป็นไงกำลังเดินค่ะ was were บวก ing คือ past con ในขณะที่พวกเรากำลังเดินไปโรงเรียน พวกเราก็ไปอะไรไปเห็นช้างตัวใหญ่ ตอบพี่วันซิเห็นช้างตัวใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกัน หรือเกิดขึ้นแบบขัดจังหวะ หนูเดินเดินอยู่ ว้ายช้างตัวแสดงว่าเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรือขัดจังหวะ ขัดจังหวะการเดินหนูเห็นช้างหนูก็ต้องหยุดแล้วก็หันไปมอง อันนี้เป็นการเกิดขึ้นแบบขัดจังหวะ และเห็นช้างในการเห็นช้างมันเป็นการขัดจังหวะ มาเห็นทีหลัง เห็นทีหลังต้องเป็น past อะไรลูก past sim past sim ประธานหรือช่องอะไรไปเลย ช่อง2ช่อง2ของ see คือ saw ค่ะ see saw seen ตอบ saw จบปั๊วอันนี้คือการขัดจังหวะ คือการขัดจังหวะโอเคไหมฮะไปข้อที่2ค่ะ เขาบอกว่านะคะแม่ค่ะนะคะได้ตัดนิ้วตัวเองนะคะหมายถึงว่ามีดบาดนิ้วตัวเองนะคะ while ในขณะที่นะคะในขณะที่หล่อนเป็นไงลูกกำลังทำอาหาร was cooking while she was cooking ในขณะที่คุณแม่กำลังทำอาหาร คุณแม่ก็ตัดนิ้วตัวเอง ตอบพี่วันซิไอ้ตรงตัดนิ้วเนี่ยเป็นการขัดจังหวะการทำอาหาร หรือเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ทำอาหารไปด้วยก็ตัดนิ้วไปด้วย พร้อม ๆ กัน หรือมันต้องขัดจังหวะการทำต้องขัดจังหวะ แล้วตัดนิ้วเนี่ยตัดก่อนหรือตัดหลัง ตัดหลังมาขัดจังหวะการทำอาหารซึ่งตรงนี้ก็เป็นการขัดจังหวะเหมือนกัน ขัดจังหวะต้องเป็น past sim past simple อีน้องเปิ้ลมาขัดจังหวะต้องเป็นประธาน verb 2 verb 2ของ cut ก็คือคำว่า cut เพราะว่า cut คือ cut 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 ความหมายก็คือแม่กำลังทำอาหารว้ายมีดบาดอีมีดบาดเนี่ยขัดจังหวะต้องเป็น past sim โอเคไหมฮะ ข้อที่ 3 ค่ะนะคะ he was standing while she sit on the bus นะคะ oh my god เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รถบัสค่ะ เกิดขึ้นที่รถเมล์ค่ะ พี่วันประสบเหตุการณ์นี้บ่อยมากนะคะ เกิดอะไรขึ้นทุกคนนี่ค่ะ เป็นไงคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ while แปลว่าในขณะที่หล่อนอะไรนะคะเขาบอกว่าผู้ชายกำลังยืน was standing ผู้ชายกำลังยืน ในขณะที่ผู้หญิงนั่ง เพื่อนถามหน่อย การนั่งผู้หญิงไปขัดจังหวะผู้ชายปะ ผู้ชายกำลังยืนอยู่บนรถเมล์กำลังโหนอยู่ แล้วผู้หญิงก็นั่ง ผู้หญิงได้ไปนั่งทับเขาปะก็ไม่สำหรับเหตุการณ์นี้ไม่ได้ขัดจังหวะ แต่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันค่ะ หมายความว่าไง ในขณะที่หล่อนกำลังนั่งอยู่ ผู้ชายก็กำลังอะไร ก็กำลังยืนอยู่ อันนี้เป็นกำลังทั้งสองฝั่งเลย เป็นการที่เกิดขึ้นเป็นไงลูกพร้อมกัน เราใช้ past con ทั้งสองฝั่ง เนื้อออกไหมเหมือนบนรถเมล์ฮะนะฮะ คนนั้นกำลังยืน อีกคนนึงกำลังเล่นมือถือ อีกคนนึงกำลังนั่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลย เราใช้ past con กับ past con นั่นเองเนี่ยอ่ะไปต่อทุกคน ข้อที่ 4 เราไปเจอคำว่าอะไรทุกคน อ่านโจทย์ภาษาอังกฤษค่ะ ไปเจอคำว่า after after แปลว่าหลังค่ะ หลังจากหล่อนนะฮะทำความสะอาดห้องเสร็จ เขาถึงจะมารับหล่อน pick her up แปลว่ามารับ ที่สำคัญ pick ตรงนี้เติม ed ed คือ verb 2 verb 2คือ past sim past sim คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหรือหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง ความหมายก็คือ เขาจะมารับหล่อนหลังจากที่หล่อนทำความสะอาดเสร็จซึ่งความสะอาดตรงนี้ต้องทำให้เสร็จหรือไม่เสร็จไปเลย ต้องทำให้เสร็จเสร็จธรรมดาหรือเสร็จสมบูรณ์ไปเลย เสร็จสมบูรณ์ไปเลยชั้นหลัง after ต้องเป็น past อะไรลูก past perfect ค่ะ ต้องเป็น past perfect ค่ะ past perfect past perfect ต้องเป็นอะไรคะ had แล้วก็ตามด้วย verb 3 verb 3ของ clean ก็คือ clean เติม e อะไรลูก ed เข้าใจความหมายปะนะฮะ ก็คือหลังจากที่หล่อนทำความสะอาดเสร็จ อันนี้เกิดขึ้นก่อน พอหล่อนทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเสร็จสมบูรณ์เลยเป็น past perfect ผู้ชายก็มารับ pick her up เนอะไหมฮะอ่ะจบข้อที่ 4 อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกันในอดีตนะฮะและข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ by the time เออนะ by the time มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ by the time แปลว่าก่อนหรือหลังคะแปลว่าก่อนค่ะนะฮะก่อนที่พวกเรานะฮะจะไปถึงสถานีนะ get to ไปถึงเนาะนะฮะก่อนที่พวกเราจะไปถึงสถานี รถไฟคงได้ leave คงได้ออกไปละ นะฮะทุกขณะค่อยๆวิเคราะห์ค่ะนะฮะเนื่องจากเราจะว่า by the time by the time เนี่ยจะปรากฏเหตุการณ์ที่ไม่พร้อมกันทั้งในอดีตและอนาคต คำถามคือ by the time นี้ต้องเป็น by the time ในอดีตหรืออนาคต หนูดูให้ดีค่ะ we get ค่ะwe get ค่ะ get เป็น verb ช่องที่ 1 get เป็น verb ช่องที่ 1 verb ช่องที่ 1 คือ present อะไร present sim เป็น present sim และ present sim ใช้คู่กับอะไร ใช้คู่กับ future อะไรลูก future perfect อีกฝั่งก็ต้องเป็น future perfect คือมีอะไรขึ้นก่อน will have แล้วก็อะไรลูก will have แล้วก็ left เปลี่ยนจาก leave verb 1 เป็น verb 3 ความหมายก็คือก่อนที่เราจะไปถึงยังไม่ถึงเลยนะ รถไฟก็คงจะได้เป็นไง คงจะได้ออกไปก่อนแล้วนะฮะ ฉะนั้น will have left เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนนะฮะ แล้วเราไปถึงทีหลังประมาณนี้ค่ะเนี่ยอ่ะจบข้อนี้ทุกคนอย่าลืมนะ by the time แปลลูกแปลว่าก่อน ก่อนที่เราจะไปถึงรถไฟคงได้ออกไปก่อนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือการใช้ future แบบไม่พร้อมกัน เราใช้ future perfect กับ present simple นั่นเองเนี่ยอ่ะทุกคนค่ะจบ tense คู่ทั้ง 3 แบบแล้ว ฝากกลับไปทบทวนนิดนึง เดี๋ยวเจอกันใหม่บทถัดไปค่ะ
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number 1 TGAT Eng and A-Level หนังสือพร้อมแถมฟรีคอร์สเรียนไม่มีวันหมดอายุจากครูพี่วัน
เก็งตรงหลายจุด
ออกเหมือนที่พี่วันสอนเป๊ะ
ช่วยชีวิตไว้เยอะ
ออกตรงเหมือนที่ติว
กราบครูพี่วันเลยค่ะ ดี
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number 1 TGAT Eng and A-Level
OpenDurian เย้.